ตอนนี้พอเห็นนะทุกคนถึงแล้วถึงแล้วทุกคนนี่คือนกเป็ดนะทุกคนกรับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้มาพบกับบาบอนคนหากินเมื่อนี้เอามาย่าระดานะทุกคนระดาหรือว่าอันทีกั้งอันเอานกนะทุกคนอันนี้คือเอาใส่ไว้อยู่ในน้องแล้วก็เอาสีมายาม่า อันนี้คือหน้าพระเท่าแก้วนะเขามายาม่างอันเหวี่ยงเรือรดาฮะแหละเอ้าเขาชิลงไปยา่างเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้เขาเห็นว่านกเป็ดมันถึกเลยนะปูทุกคนเดี๋ยวปู้คอยมาแต่เทียงก็เห็นเดีเขาคอยมาแต่เทียงเห็นเลยนะเพราะว่าเทียงเขากำลังบใบกล้ๆมาไ,ได้เลยเทียงนะทุกคนเห็นวะโอเคเดี๋ยวเขาชิลเดี๋ยวเขาชิลงไปเอานกเป็ดของเขาเดี๋ยวดิ้ขออนุญาต ถอดเสื้อผ้าก่อนบางส่วนนะทุกคนเด็อ่ะโอเคทุกคนถอดเสื้อผ้าเรียบร้อยตามมาเบิร์นนะวัอนั้นแล้วมาิดูชุกีนอกชิ้นเลยนละเมอโอ้ิาพักแท้ น้ำเริ่ม,ม,มลึกเลยทุกคนเลยย<อ>งแอวแล้วตอนนี้น,ะนี่นี่คือระดาของเราที่มีเสาคือเสาท่งนี่แหละเดี๋ยวเราจะซักเสานี้ลงมาหน่อยหนึ่งไหมเด็นไหซักเสาเลยคือท่งนี่นะอ่ะตัวนรกเลยนะเราซักตัวนี้ตัวนรกนะเ,เห็นทุกคน มบ่อ๋อยืนอ่พี่จ้ะเคโอ้น้เลึกทุกคนอู้หูเหยียบคอแล้วเว้ยโอ้ถ่วงหัวได้ดิมึงเด้อโอ้อันนี้มีไหมให้งอยนะหน่อยหนึ่งฮู้เบิ้งเบิ้ง ไปได้เียโอ้ขีแตกโอ้ขีชัดเต็มมือเลยดิ ยาก,ากนะทุกคนเลยถืกแบบถืกเลยเด็โอ้คักเล่นมาเนี่กเป็ดนี่ก็คือเป็ดทะเลทุกคนเอ้เนี่ยเรือดบอกมาแล้วหลุดมือนี่ถือว่าบ่ได้เลยนะถ้าหลุดมือนี่ไหวถ้เได้ฝืนนี่ ดงน้ำไปเลยนะมันสามารถกันใจอยู่ในน้ำได้หึงได้เดี๋ยวนึงจ้าเฮ้ย กินนกเป็ดนะทุกคนหรือว่าบ้านเขาเอินเป็ดปองหูงามๆเลยทุกคนนะถ้าแม่ลุดมือนี่แวบนี่พูบะใกล้ๆเราได้เพิ่นไปนี่เดชปีกเพิ่นกะคือเป็ดคือเป็ดมาทุกอย่างเลยทุกคนนะขนาะตีนมันกะต่างแต่ว่าเป็นเป็นสัตว์ป่านะพี่ครับเธอได้มื่อนีน เ็บเมนูยังน้อสำหรัเป็ดนาจะเป็นลาบหรือว่าปิ่งประมาณนี้แหละปะเดี๋ยวเขาสิซักทงขึ้นๆไปปดก่อนเลยหยาบน <c oughs> มันคลองนะมันคลอง่ใบๆนะทุกคนเลยปดมันก่อนอ <c oughs> <Wh> ื้อหัวได้ดอกขอมัน น้มมันเลิกโคตรเมื่อยเลยแนมเบิ้งคือชิบลเลิกเลยใกล้ๆนึงแต่ว่าแถวนี้เขาจกเป็นเป็นว่างเด้นกเป็ดมันที่จริงนกเป็ดน่าร้ายทุกคนแต่ว่ามันได้ลูกแล้วมันกระพายนี้เดี๋ยวยังชีะยะเลาะยำยำเบิ้งเหวออีกมือมันอาจจะถึกเดี๋ยวสักขึ้นพื้นกน็คือท่องนี่แหละ สาดตวดาวจะได้มาว่ะ pues like pues <morph> นคนน้ำงามเลียวงเครื่องก็แล้วก็ไปเลาะยามเหวนีน่ยฮะเ็นทืชมนันเรื่อยๆรอบเหวก่ะบานนี้องคนหากินหรือว่ามื่อไชือในส่องเพื่อนกันจับหนกพี่นองเลยนี่พี่ๆน้พี่กมิตสามโต เฮ้ยนอกหน่อยทุกคนเด้อในนี้ก็มีหยนะในนีนี่โอ้ยสี่โต้พี่จุ้นงาหอันอีกตัวหนึ่งนี่ไปตัวหนึ่งนั่นนันตกแล้วตุกล้วให้กางทาานเดี่ยไปยางคิวกนานอย่ามันเด้ะจับให้พีน้องเบิ้งซื้อดอก ปา่าไว้ให้มันห้องมวนเถอะได้เสียังมันคือไก่น้อยไปละยังเดี๋ยวแม่มันทุกคนเสียงแม่มันห้องเลยตะแระตะแระตะแระโอ้แม่มันน้ำนาดีกว่าไหมโอ้อน,นี่บ้าตรงนะแมนมาดูตรงนะ ปลาปี oh. Oh, ana, ๋อันน oh. oh. like uh, oh. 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 ี้ต oh. so uh. oh. <95 S 1> oh. ิดนอกโอ้โหนานนะเพิ่นเขาบ่มาเก็บวะที่วันคือเอาสลามใส่บ่ะอันปกปลานี่แหล้ตายเน่าบมดไปโอ้ไข่ก้นมันสั่นออกแล้วนะทีนี้พื้นก้นมันโอ้ปลาคอนท่อ้นี่ก้นมีปลาคอยังเป็นๆเลยท่านคอน้ำเต็ม มันเริ่มบื้นเลยเนาะแสดงว่าโตตั้งแต่ก่อนอันนั้นคือกันอ่อนย่ามเลยเด้นี่ใส่ง่ามอยู่ปลานี่เลยเอาไปปักคอนี่แหละกระซิวโอมมกหนึ่งเลยนะมกบักไงเลยเดี๋ยวนี้เสียดายเนาะใส่อันนี้น้ำโคตรน้ำดึงออกแล้เป็นสลามหกขื่อชื่อที่จริงงามเลย ปตายแล้วมันก็สิอือปลาอยู่ที่นี่แหละแตยตัวย่างปนกันอันนี้ก็ลกปีกไว้ก่อนเดีจะหน่อยเพื่อได้ไหลกับลกปีกไปเลยเด้ทุกคนเลยหลุดมือนี่หลุดมือนี่ไปเลยเด้ลกปีกไว้ก่อนหลุดมือก็ยังได้ไล่ไข่เลยนะหลุดอยู่โคกบ,บินหลุดอยู่นำ้ำมัวอันซึนนี่ไปอัน เขาไปหาแงี้ยเอียนนะพอเห็นพอเห็นอยู่ประมาณห้าเมตรเนี่ยทำหกกระต้อเลยแอดแอดพันยิงี้ต่มถึงแล้วถึงแล้วทุกคนลักลุกลักลุก แหลน,นลงไปโคกใหม่โดดเขาไปรัดเลยบ่ทาน,ราหน,หนกระได้อะนะฮักเลยาห,หายไปพี่น้องเบิ่งกับบด้เ็น่ะมึงบ่ได้พี่น้องโอเคพี่น้องเลยสำหรับมายำลาดากระได้เป็ดตัวหนึ่งแล้วก็สิพากันเมื่อหาเฮ็ดยูเฮ็ดกิ้นหรือว่าสเขาวป่าต่อกะ ไปติดตามน้งกันทุกคนเลยสำหรับเหเเออ่าเป็ดกเรอระดาเป็ดนี่กระถือว่าถือตัวหนึ่งบุหลายกระรับรองว่าแซ่บแน่นอนนะคือเป็ดแท้ๆทุกคนแต่ว่าแซ่บกว่าเป็ดแน่นอนไปเอาสิพากันเดินทางเมื่อบันเดชทุกคนนกเป็ดกระหลังจากที่ลกคนแล้วก็ปบบริยายไปได้เลยขอบปรีสำหรับการกอนตามนะครับส้มกินเอา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราในเด็กพ่อแม่พี่น้องทุกคนสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนทุกคน